ขั่วหนู ขั่วหนู แม่นบ่ ขั่วหนู นี่เครื่อง กระเทียม พริก ข่า ติดตาม เครื่อง นี่หนู หนู หนู ขั่วหนู ผักใส่กับโหระพา เขาเอิ้นหยังฮะ เออ กะเพราแม่ ตอนแรกเจียว เจียวเขาเอิ้นหยัง เจียวหัวกะทิ ผัด ผัด
เคี่ยวกะทิ
เคี่ยวกะทิ ขั้นตอนแรกใส่เครื่อง อันนั้นทางพุ้นเพิ่นกำลังเติมน้ำ ชาวบ้านเพิ่น <laughs> ติดตามครับ ติดตามวิธีขั่วหนู
อันสิติดเหล้าขาวตายอะนะ
สูตรบ้านๆ เครื่อง เอ้า หนู ใส่บักเขือครับ
มันถึงไม่เละ
ถึงบ่เละ ใส่ขั่วหนู บักเขือ
ขมดีเด้อเนาะ
เนี่ย เฮ็ดหยัง โอ้ ก็กินคือเก่า ว่า นี่ ผัดเครื่อง ลูกพี่จัดการเองเลยมื้อนี้ โอ้ บ่กิน <laughs> หัดกินอยู่ดอก เสียเปรียบหมู่
กินซะ แต่ผมยัง
ติดใจเลยแม่นบ่ โอ้ย กินไอแหวงสิแสดงว่าของแท้ ผัดเครื่อง ผัดเครื่อง ขั่วหนูครับ มาเด้อ ขั่วหนูสูตรหนองมุข สูตรอีสานบ้านเฮา มันแต่พ่อครัวมือทองเด้นี่มื้อนี้ เอาหนูลงแล้วครับ ถ่ายบ่ทัน เอ้ย เบิ่งสีสันหล่อ นี่ สุดยอด โซ่กลางเลยลูกพี่ ขั่วหนู เฮาบ่มีลูกโดดลอยบ่ มีอยู่แม่นบ่ อ๋อ ของแท้ ใส่กะทิ นั่นน่ะ เว้าใส่กูอีกแล้ว เวลาหม่องปลาหลายๆ บ่ว่ากูไปใส่บักห่านี่ โอ้ย เออ น่าเกลียดแฮง หอมแฮง เอ้ย อยากให้กินนำเด้ ขั่วหนู หอมหอม มันขึ้นอยู่กับผู้ตำเครื่องนี่ลูกพี่
บุบ
เอ้ย หอมหอมหอม มาเด้อ ขั่วหนู ขั่วหนู มาเด้อ เสี่ยมน เซล ผู้เซล เอาฟ้าวมาลูกพี่ว่ามึงมา มึง
พาไปใส่เบ็ด
เนี่ย พาไปใส่เบ็ดลมหมูพร้อม เออ ฟ้าวฟ้าว น้ำกำลังหลาย เสี่ยมน เซล
เหี่ยบ่อึด
เหี่ยบ่อึด เนื้อ ใส่ผักหยังนี่
ใส่ผักไส่
ผักไส่
สิจะออกรสขมอำลำ ออกใส่ก่อน
พ่อครัวกิตติมศักดิ์เลยมื้อนี้ ก็สิดีก็พัดลมลุงเดิมมื้อคืนอยู่ตัว <laughs> ฮ้อนฮ้อน เย็นก็บ่เย็น
พัดลมตัวไหนคือฮ้อน
ฮ้อนอีหลีเด้มื้อคืนใส่เบ็ด โกเหลี่ยมเขาไปเอาฮอดที่นอนลุงเดิม <laughs> พัดลมนะ <laughs> ฮ้อนอีหลีเด้ นี่ยังเอาเลยนี่ เหงื่อฟดบุกๆ เลย ติดตามตอนต่อไปครับ ใส่ผักไส่แล้ว เออกำลังได้ที่แล้ว หอมหอม ขั่วหนู ขั่วหนู
เดี๋ยวเนาะ ไฟมันแห้ง บุบๆๆ เอาเกลือลง
ใส่บักเขือแล้ว ใกล้ได้ที่แล้ว เขือกับลูกโดด พ่อครัวเฮา อีกจักหน่อย ติดตามครับ อีกสักครู่
10 นาที
10 นาที ใกล้ได้ที่แล้ว อุ้ย หอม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  ขั่วหนู
ฮอดคุณหมอกินน่ะ
เสี่ยมนมาเด้อ คุณเสี่ยว หนูตัวใหญ่นี่ เอามา ขั่วหนูบัดนี้
บ่กินเฮากะใส่บาตรได้
น่าคือสิแบบ เอาเหลี่ยมให้ดี มาเด้อแซลมอน คือเสี่ยว ขั่วหนู ขั่วหนู
อย่าเอิ้นบักหลอเด้อ อย่าเอิ้นบักหลอ
ไอ้หลอบ่เอิ้นดอก แต่ว่ากดถืกใจแล้ว มา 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 เบิ่งติล่ะสีสัน มา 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 มาครับ มา
หากินรอบบ้าน ไม่กินหรอก บ่ได้ไปไกลคือหลอดอก
มาเด้อ เบ็ดก็พอใส่แล้วเด้เมื่อคืน นำกับลูกพี่กับบักเหลี่ยม ออเดก็ได้มาโลกว่า เกือบ 2 โล มา มา มาครับ กินข้าวนำกันบัดนี้ ขั่วหนู ขั่วหนู
ใส่เบ็ดได้ป่ะ
เอ้ย
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด มาครับ กินข้าวนำกัน
ค่อยได้เสียบไปเดี๋ยวแค่ไหนก็
เป็นไงรสชาติ ดีปะ
นอนเลยล่ะ เป็นนอนเลย
ห่านกินเค็มนี่นี่
เอามันต้องกินนะ
หมกหมู <laughs> เค็ม แม่นบ่ไอ้เพิ่ม
อันนั้นนัวแล้ว
หมกหมูลิ้นข่อยซ่าแล้ว
<laughs> อะไรวะนี่ ลิ้นซ่า เออ จะได้ว่ายกมาให้ เอามาหาเพิ่นว่า โอ้ย
กินเหล็กๆ คือบ่เค็ม
เออ
หมกหมูสิ
หมกหมู
อ๋อ หมกหมู
ย่านมันมีแนวกิน
หมกหมูใส่อัน
แบ่งปลากันไปปิ้งกันนะ มาครับ กินข้าวนำกันบัดนี้ ขั่วหนู แซ่บๆ
ความเปื่อยก็พอดี
มาเด้อ กินข้าว มานะ ตะกบ
เออ ตะกบ มื้อนั้นเพิ่นคือมื้อตะเปียกกัน
เออ
วันนี้บ่มีหนูบ่ หนูหรือเปล่าวะ หนูแนวใดเอ้ย
อีหนูบ่ติ
ขั่วหนู ขั่วหนู
ยกล่ม
สุดยอดเลย ใส่ลูกโดดปาก
เขาอยากกินนะ
มา
เดี๋ยวผมยัง เดี๋ยวกินกระเทียม จับกินกระเทียม
แซ่บครับ แซ่บๆ นำกัน
เพราะว่ามันสิมาก่อนที่พ่อบ้านเฮาอีกแล้ว
เอ้ย
เออ จับขายไปเลยเป็นโต
พอได้ค่าเหล้าเฮาน่ะแม่นบ่
อีหยัง